พวกเราเริ่มมาทำงานกับที่ดินแปลงนี้เมื่อประมาณหกปีที่แล้ว แต่หกปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็คือ มาขุดสระทำถนนออกแบบพื้นที่ไว้ทิ้งไว้ แต่ว่างานอย่างอื่นเยอะมากเราก็เลยไม่ได้มาอยู่ที่นี่ไม่ได้มาทำงานที่นี่จริงๆมีแค่มาปลูกข้าวปีละครั้งเท่านั้นเอง หลังจากที่เราเริ่ม ออกแบบพื้นที่ขุดสระขุดอะไรเสร็จเราก็เริ่มสร้างบ้าน สร้างแล้วก็ไม่ได้มาอยู่จริงๆเพราะว่าบ้านก็ทำไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อย อ่าแล้วแต่มีโอกาสก็มาทำ ทีเนี้ย เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย พวกเราก็ได้ตัดสินใจ ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่มีผมกับเพกกี้สองคน ก็ตั้งใจว่าเราจะมาเริ่มดูแลที่แปลงนี้กันอย่างจริงจัง เพื่อที่จะ ออกแบบแล้วก็จัดการที่แปลงนี้ ให้มัน ทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลงได้อย่างไร แล้วก็ให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นด้วย ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ ช่วงนี้เราก็เริ่ม เข้ามาแล้วก็เริ่มลงมือทำ ตอนนี้เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จไปใหม่ๆ เมื่อ สองสาม วันนี้เองเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็เริ่มไถพรวน เพื่อที่จะปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูก ข้าว สาลีปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกข้าวโพดปลูกแตง ถั่วต่างๆอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามจะปลูกในที่นาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ แต่บนขอบสระบนพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่นาเนี่ยเราก็จะเริ่ม ปลูกพวกไม้ผลมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ปลูกบ้างแล้วแต่ว่าเราก็ พยายามจะให้ได้หลายชนิดให้มากที่สุด ตอนนี้ก็มีมะม่วงอยู่ สามสี่ สายพันธุ์มีกล้วยอยู่ สี่ห้า สายพันธุ์มีฝรั่งอยู่สองสายพันธุ์ มีอ้อยอยู่ สองสาม สายพันธุ์ มีมะนาวมีเลมอน มี พวก ไม้ผลเล็กๆน้อยๆพวกน้อยหน่า เสาวรสแก้วมังกรอะไรทำนองเนี้ยเราก็เริ่มเริ่มจะปลูกมากขึ้น ซึ่ง ที่ผ่านมาเราไม่ได้เอาใจใส่จริงๆมันก็รอดบ้างไม่รอดบ้างแต่ตอนนี้เราก็เริ่มกลับมาเอาใจใส่จริงๆก็ดูเหมือนว่ามันเริ่มจะดีขึ้นมากทีเดียว แล้วก็หลังจากนี้ไปเราก็จะเริ่ม ทำสวนด้วย กะตารางการออกแบบทำงานของเราก็คือเราจะทำงานตั้งแต่เช้า ตีห้าครึ่ง ถึงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนั้น ทำสวนเป็นหลัก พอมันร้อนขึ้นมาปุ๊บเราก็จะทำงานในบ้านต่อ ซ่อมบ้าน ดูแลบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรต่างๆให้ให้มันสำเร็จให้มันเป็นบ้านจริงๆที่เสร็จจริงๆเพราะที่ผ่านมามันยังไม่ได้เสร็จจริงๆฉะนั้นนี่คือการเริ่มต้นเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงที่แก่ ออกมาทำสวนปลูกผักสร้างบ้านอยู่เองจริงแล้วเรามี plan ที่จะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยแต่ว่าปีนี้เราจะเริ่มที่อาหารก่อน ก่อนที่จะสร้างบ้านจริงๆเราจะเริ่มที่อาหาร หลังที่เราอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นบ้านอยู่ เราทำเป็นแค่ครัวแล้วก็ที่นั่งเล่นสำหรับเด็กๆแล้วก็ คนที่ไปๆมาๆก็ได้มาใช้สอยกัน อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้น จริงๆทีนี้ที่แปลงนี้เราก็ตั้งใจที่จะ ออกแบบ ให้มันเป็น พื้นที่ที่จะเลี้ยงเราในช่วงที่เราแก่ลงแก่ลงแก่ลงเรื่อยๆเนี่ย นับวันเรี่ยวแรงก็จะยิ่ง ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆอายุมากขึ้น ร่างกายอะไรต่างๆก็เริ่มเสื่อมโทรมมากขึ้น ใน ช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมเนี่ย เราจะทำให้สวนเราเนี่ย ดูแลตัวเองโดยที่เราดูแลมันให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงได้อย่างไร และก็ให้มันผลผลิต เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเลี้ยงเราได้อย่างไร อันนี้คือ สิ่งที่เป็นโจทย์ที่เราจะต้องเริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉะนั้น ต่อไปนี้ผมก็จะได้ อัปเดตสิ่งที่ทำ ที่นี่เรื่อยๆถ้าใครสนใจที่จะลองคิดตามทำตามก็ได้หรือใครมีไอเดียมีความคิดอะไรอยากแนะนำก็ยินดีที่จะรับฟังเพราะว่าผมก็ ไม่ได้เก่งจริงๆก็ทำเท่าที่ทำได้แต่หลายคนหลายความคิดเราก็จะเห็นแง่มุมที่แตกต่างกันฉะนั้น ก็เป็นการเรียนรู้เป็นการเริ่มทำจากการเรียนรู้จริงๆ เนี่ยก็ เพิ่งเริ่มตอนนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มปลูกนั่นปลูกนี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคอยติดตามครับว่า จะเป็นยังไงบ้างเราคาดหวังว่าภายใน สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องมีอาหาร เหลือเฟือ แล้วก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับผู้คนได้ แต่หลังจากเป็นปีหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเราจะต้องมีไม้ผลกินเหลือเฟือ อ่าภายในปีหนึ่งเราจะต้องอยู่ให้ได้นี่คือเป้าหมายหลักในการ ที่มาเริ่มต้นที่นี่และช่วงนี้ผมก็จะมีปัญหาสุขภาพ คือเส้นสลักเพชรก็รักษามา สักพักแต่ก็ยัง ปวดยังเจ็บอยู่เรื่อยๆกลางคืนบางคืนก็แทบ นอนไม่หลับปวดขึ้นมา ก็มี อันนี้ก็ มีทั้งนวดทั้งฝังเข็มทั้งอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ยังหาจุดจบไม่ได้ตอนนี้ก็มีคนแนะนำเล่นโยคะบ้างทำนั่นนี่บ้างเอาท่าบริหารต่างๆก็ค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละอย่างเพราะหลายคนแนะนำเนี่ยมันทำตามไม่ทัน ก็ ค่อยๆทำไปอันนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราจะได้ทำงานในยามที่เจ็บปวด ในยามที่ไม่สะดวก เราจะทำงานได้อย่างไรต้อง ขอบคุณความเจ็บปวดที่ทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้ที่จะทำงาน กับความเจ็บปวดให้ได้ ก็ติดตามต่อไปครับ